ว่าไงเหรอ ฝนตกนะครับ โลก็ยังจะมาหาพ่อ โลก็อยู่กับเมียไปเด้หาเมียมาให้แล้วอ่ะ ฮะ อยู่กับเมียไปเด้ มีทุกอย่างแล้วนะ มีทุกอย่างเท่าที่ห่านตัวหนึ่งจะมีได้เนี่ยฮะ บ้านก็มีสระว่ายน้ำก็มีฮะคอกที่ปลอดภัยก็มี กรงก็ปลอดภัยเมียก็มีแล้วเนี่ยนะจะเอาอะไร ไปหาเมียไปเนี่ยเมียมาตามแล้ว เมียบอกว่ามาเถอะพี่ <laughs> ไปร้องเรียกคนอยู่ได้มาเถอะพี่ มาเถอะพี่โลไม่รู้ว่าเมียแก่กับผัวไม่รู้